เรือก่อนว่าผมไปไม่ถึง จีสด ทำไมเรือผมมันไม่เคลื่อนที่เลยเรือหลอนแล้ว เอาเลยครับวันนี้เราก็มาเจอกันในเกมTempest RPG ทุย Tempest RPG นะครับนะเกมแนวโจรสลัด part 2ต่อจาก part แรกที่ผมไม่ได้ลงคลิป ประมาณ1วันเพราะว่าผมเป็นไข้นะครับ โอเค รอมาโหลดก่อนนะครับ รอไปรอไป ก็รอไปก่อนนะครับโอเคอู้จี้สุด คุณได้รับเงิน10,000 บาท ได้มาจากไหนครับนี่ ดูในรูปรางวัลผมก่อนมันได้อะไรมา ขอตัดก่อนนะครับโอเคนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับเนาะ ไป auto ไป auto เลย ดูเลือกลูกเรือก่อนนะครับนะ เขาบอกให้ผม ลิงไปทางนี้ทางไหนวะ ลิงไป ทางนี้ปะ ลืมหมดแล้วเนี่ยเล่นเนี่ยอะไรวะ ผมกดตัดโอเคนะครับก็มาต่อเลย ยิงไงแล้ววะ อ๋อ โบ้ง รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องหยุดละหยุดเรือก่อนหยุดเรือก่อนแล้วก็ หันเรือ อีสัตว์ เฮ้ย มันหันถึงเปล่า นี่แหละประเด็นมัน โอเคแล้วก็รอ ไป กลางใบเรือก่อนว่าผมไปไม่ถึง จีสด เมื่อไม่เรือผมมันไม่เคลื่อนที่เลยเรือหลอนแล้ว เอ้ยทำไงอะ เรือผมมันไม่เคลื่อนที่เอ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงเคลื่อนที่แล้วเคลื่อนที่แล้ว ชนแหมงเลย มันยิงเรือผมยับยับเลยเอ้ย โอ้ 5.2 ไม่อย่างเบาเลย เรือผมจะแตกแล้ววะดอ กดเบาเลยครับ ท่านผู้ชม มันต้องอยู่นิ่งๆแล้วยิงไหมวะ13 เรือจะแตกไปดิตามไปตามไป ก็จังหวะนี้ก็ไม่ มันออกเรือแล้วก็ต้องออกเรือตามมัน อย่าไอวิน52 เรือกับแตกไปดิ ปึ๊บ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  เอา บังคับพิษเอา เอ้ยเกมร้อน เอา เฮ้ยมันเดียว มันออกจากหน้านี่ตรงไหนแล้วผมลืมแล้ว เอ้ย มันออกไงวะ จี้สุด อ๋อนี่ไงนี่ กลางใบเรือเกม เอาร้อนเอาร้อน เอ้ย เรือยืดเรือเวนนี่มันจะแตกไหมนี่หายชาตินี้ ตี แตก กว่าจะแตกนะครับท่านผู้ชม โอ้ตัดก่อนแม่งกูชนะ6โอเคมาต่อเลยอะไรนะ The Watch Cloud No แล้วถ้าผมกด no โอเคมันก็ไม่มีอะไร โอเค ทีม 15/16 จีซอ ค่าบาดเจ็บเนี่ยอ๋ออันนี้บาดเจ็บ ชิวฮิวทุกคนเลยนะโอเค มันอัปเกรดได้ไหมอ่ะผมอยากอัปเกรดอ่ะ เอามาใส่ได้ปะ ไม่ได้อ่ะแล้วเนี่ย ไม่ได้ไฟเตอร์ จีซัส ลาลาลา มันต้องไปไหนต่ออ่ะ เดี๋ยวผมก็ถ่าย ปกคลิปก่อนนะครับนะ ยังสวย อัปเดต to full version Jesus อ้าวกูตรงไหนอ่ะไอ้เหี้ยอ้าว โอเค อ๋อต้องกันนี้ อ๋อฟูลเกมผมก็ได้ละ ค่าผมไปไหนตัว เนี่ย โกดลี ซี ทะเลพี่ จีสุดผมว่าทะเลผี ไป เจอกราวเจอกราว บุกยับยับครับบุกยับยับครับจังหวะนี้ผมมาค่ายกร ไปไหนไม่ยับไหม เอาหลวนเอาหลวนยาวเอา ไหนมึงยิงอุ้ยไอ้เหี้ยนั่นเรือผีป่ะ เขียวเรือผีป่ะวะ จี้สุดท่านผู้ชมฮะมันผมโดนลุมว่ะ ไป ออกเดินออกเรือก่อน มึงอย่าโดนคนแรกจืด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  รอเรือสาม <coughs> โอเค โป้ง จะแตกแล้วครับเรือนี้ <coughs> เรือผีสิงอะมึงอะ คิดว่ากูจะกลัวหรือ ไม่หรอก เร็ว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  ตุ้ง28แตกไหมนะ แตกไหมนะ เลือดเหลือแอะเดียวแล้วนะตามมันไปตามมันไปตามมันไปอย่างนี้อันนี้ไอ้เหี้ย กระโจกไอ้หนีไอ้สัตว์ชอบหนี เรือผมร้อนว่ะ มันไม่เคลื่อนที่เอ้ยเอาเรือแตก ไปไหนต่อ บังคับยาก บังคับ หัวหล่น แมงเย็ดอะไรอ่ะ อัปเกรด เอายังไง อะไรครับเนี่ยงงว่ะ Big Buster คืออะไร อ๋อเข้าใจละ เข้าใจละ ไม่เรือเกมยี่นี่มันบังคับยากจะมาครับท่านผู้ชม อ๋อหล่น มันกดยังไงแล้วว่ากดไปเล่น เนี่ย มันเหมือนมันเล่นโหลนะ Speed up slow down เดี๋ยวทำถือวะ มันมีอัปเกรดอะไรเนี่ยโซเลอร์ อ่านเลยนะเยอะเลย เงินมันก็เยอะซื้อหน่อยละกันปืนใหญ่50ไปเลยละกัน50 50ไป50ไปเลย ไอ้ผมนี้น่าจะสำคัญนะครับ รวยเละแต่เรา รวยละเสร็จ ไปสำรวจที่ต่อไปก่อนนะครับ โซนอะไรวะ อย่าเพิ่งมาก่อน เรือผีสิงเหรอ ใช่ปะเรือผีสิงปะ ลองไปดิ สปินออฟวอร์เดี๋ยว สงครามอ่ะจีส จีส ถึงยังวะ โอเค อะไรเนี่ย ที่3 รุม 1เกินไปเปล่าครับ ไม่ดูนะ อะไรวะ บังคับยากมากเลยครับเกมเรือเกมเวียนนี่ เพราะว่าระบบมันไม่ใช่เป็นแบบระบบนั่นไงระบบอีนี่ เป็นระบบที่ผมบอกเลยแม่งมันไม่คุ้นมันไม่คุ้นตัวไม่คุ้น เพราะมันไม่โดนอ่ะต้องรอให้มันเข้ามาใกล้ๆอ่ะ คุณพยายามยิงเงี้ยมันก็ไม่โดนอยู่ดี42เลยเหรอ จี้สัตว์โดนอ่ะเมื่อกี้ อย่างนี้เหรอ โป้ง โดนไป26ไม่โดนด้วย คิดว่าไม่โดนแล้วเนี่ย ถ้ายิงลูกเนี้ย ดิลูกนี้ก็ได้ลูกนี้ ทำไงให้ดูนะ โป้ง โอ้ไม่เดินซะด้วย เยี่ยมครับท่านผู้ชม เรามาคูดาวก่อนนะครับ โดนมั้ง โดน โดน โดนแล้ว โอ้โดนกระแตกนะกระแตกนะเรือของ โหเรือผมก็จะแตกแล้วครับท่านผู้ชม เอ้าแตกซะงั้น มันควรจะกดเล่นต่อได้ปะเนี่ย เลือดกูแตกอะเอา ทำไงอะ อาลาเลือดแตกที่สุด ตัดก่อนนะโฆษณา โอเคก็มาต่อกันเลยนะครับโอเค เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เป็นเพียง เท่านี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าของเกม Tempest RPG Pirate Let's go.